สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องสตอรี่ตานะคะ คือช่องสตอรี่สุปันตีนะคะ มี ที่เราทำละครสร้างกันนะคะ คือ มีนักแสดงใหม่นะคะ เป็นน้องตุ๊กตาค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ สามารถเดินได้ด้วยนะคะ ไม่ได้ เป็นละครสั้นนะคะ ช่องสตอรี่สุปันตีอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูนะคะ เราจะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ แล้วช่องสตอรี่สุปันตีบางทีเราก็ทำคลิปรีวิวด้วยนะคะ
多比多比，聪明可爱、多才多艺的爱丽丝来了，美妙音乐开始演奏。
ชื่อน้องพิมพ์ชนกนะคะ
一起学习古诗吧。鸟，冒号来作诗。从句作诗后，小猫钓鱼，小花猫去钓鱼，一会儿追蝴蝶，一会儿追蜻蜓，结果三星小朋友，爱丽丝困了，我先休息下。
หลังจากที่เรามีนักแสดงอยู่แล้วที่เป็นตุ๊กตาสองตัวนะคะ เราก็เลยเอาน้องสตอรี่ เอ้ยไม่ใช่เอาน้อง ตุ๊กตาตัวนะคะ มาเข้า ฉากด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ ช่องสตอรี่สุปันตีแล้วก็ช่อง ช่องสตอรี่สุปันตีคือช่องละครสั้นนะคะ แล้วก็ ช่องหรือไม่ก็ รีวิวบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ส่วนช่อง สตอรี่ตังคือช่องตอนนี้นะคะ แล้วก็ช่อง เอ้ยนี่ไม่ใช่ช่องสตอรี่ตาเอ้ยช่องใช่ค่ะ ช่องสตอรี่ตังแล้วก็ช่องลูกตาศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะยกเอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย